วันนี้นะครับเราก็มาชมเหรียญทางฝั่งเอเชียบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Sandbox เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Luna Classic นะครับ แต่เราจะเอา Luna Classic เอาไว้ก่อน และวันนี้เรื่องของศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมมีการเปิดใช้ตัวของ chain นะครับ พวกบล็อกเชนของ ไอ บี ซี วันนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยนะครับว่า Luna Classic กำลังเดินเครื่องอย่างเต็มที่ที่จะเปิด และมีการเริ่มที่จะทำการฟื้นคืนชีพ และเราต้องติดตามในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามชมเรื่องของ Luna Classic นะครับ Luna Classic มีข่าวข่าวอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจคือมีการเปิดตัวของบล็อกเชนที่ตายไปแล้วนะครับ ประมาณ สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Sand ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Luna ผมจะเอาไว้ต้นคลิปละกัน ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Sand ท่านใดอยากที่จะฟังข้อมูลเพิ่ม ก็สามารถที่จะฟังต่อได้นะครับ ก็บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะบอกกับทุกท่านนะครับ ว่าเราก็จะแบ่ง part นะครับ สามารถที่จะเลือกฟังได้เลย ผมใส่ลงไปคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปแยกไอ้ตัวเหรียญนะครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการลงอยู่นะครับ เพราะว่าคลิปหนึ่งจะลงได้ประมาณสักสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ต่อต่อครั้งอ่ะนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่อยากที่จะทำคลิปออกมาเยอะนะครับ ทำคลิปออกมารวบไปเลยนะครับ ใครอยากที่จะฟัง เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Sand เพิ่ม ก็สามารถฟังเพิ่มได้ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ ก็เรามาเข้าข่าวของ Luna นะครับ ใน Proposal นะครับ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็มีการเปิดกลไก เอ็น ไอ บี ซี อีกครั้งหนึ่งของ Terra Classic นะครับ ซึ่งตัวนี้ปิดไปตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ เราก็ตัวของ ไอ บี ซี เนี่ยก็จะมี Oasis นะครับ แล้วก็ Crescent แล้วก็ Juno นะครับ ซึ่งปิดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ซึ่งข้อเสนอตรงนี้มีการเปิดใช้แล้วก็ถ่ายโอน ไอ บี ซี อีกครั้งระหว่าง Crescent นะครับ และก็ Terra Luna Classic Crescent Network นะครับ เป็นแอปแอปเชนของ Cosmos ที่ให้บริการเกี่ยวกับสินทรัพย์แบบหลายเชนนะครับ และแรงจูงใจด้านสภาพคล่องหรือประสิทธิภาพคือเขาพยายามที่จะเข้าถึงพูลนะ เพราะตอนนี้ทาง Luna หรือ Terra มีปัญหาเรื่องพูลนะครับ คือเงินในระบบไม่เยอะ ทำให้เราเห็นตอนนี้คือจำนวนเหรียญที่มิ้นออกมานะครับ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นผลทำให้ ราคามันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วรวมถึงตลาดด้วยนะครับ เรื่องนี้ไม่อยากพูดเยอะนะครับ เราก็ไม่อยากแก้ตัวแทน Luna หรือ Terra ด้วย เพราะเหรียญอื่นมันก็ไม่ไปนะครับ คุณบอกเอ้ย Luna มันต้องไป คุณดู Ethereum ดินะครับ ยังอืดอยู่เลยนะครับ Matic หรือ Polygon ดิ โดนซัดไปขนาดนั้นนะครับ เพราะ Luna หรือ Terra เนี่ย ตอนแรกไปพึ่ง chain ของ Polygon นะครับ เขาก็เลย เขาก็เลยน่าจะโดนไปด้วย รวมถึงกฎระเบียบฝั่งของอเมริกาเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็แคนาดา อย่างไมค์โนวาแกสนะครับ ของ Digital Galaxy ก็โดนทางแคนาดาไป นะครับ แล้วก็ทาง Terraform Labs ก็ว่าคดีความกันอยู่ที่ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ต้องหา ไอ้โจทย์ต่างๆเนี่ย หรือหลักฐานหรือ หรืออ่าหัวข้อนะครับ มา เพื่อสู้คดี นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ที่ทางเทอร์อ่า ผู้อาวุโสของ Terraform Labs นะครับ อย่างคุณแดเนียลชินก็โดนไปด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ บริหารอีกหลายคนนะครับ ก็ Terra มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ สำหรับใครอยากจะชอบในการลงทุนผมก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ทยอยซื้อเลยนะครับ แล้ว ท่านไหนบอกว่าเออราคาตอนนี้เดี๋ยวมันก็ต่ำลงต่ำลงนะครับ ก็เป็นไปได้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดต่ำก็เก็บละกัน หรือถ้าเกิดไม่พอใจก็ ไปหาเหรียญมูลมูลเล่นนะครับ ก็ดูในสภาพตลาดแล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะนะครับ ลงก็ช้อนนะครับ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อเท่านั้นเองนะครับ ไปซื้อเหรียญอื่น คิดว่าเหรียญอื่นราคาไปได้ดีกว่า ก็ทำเลยนะครับ ฉะนั้นข้อเสนอเนี้ย ก็ผ่านเกินเกณฑ์นะครับ ก็มีคนเห็นชอบด้วยถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่โหวตไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ นะครับ ฉะนั้น ราคา Luna ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็มีการลดลงนะครับ ประมาณ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็ทาง CoinGlass เขาบอกว่าการทำนายของ Luna Classic ก็จะมีการกระโดดจากมากไปหาน้อย อาจจะมีการเพิ่มถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ เวลาที่เราอาจจะคาดการณ์ไม่ได้ รวมถึงราคาของ USTC นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ผมคิดว่าราคา USTC ต้องกระชากลงหน่อยเนาะ สัก ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปั๊มขึ้นไป นะครับ ซึ่ง USTC ก็น่าจะใกล้เวลาแล้วนะครับ ก็รีบซื้อละกันนะครับ เล่นกันสั้นๆนะครับสำหรับใครที่อดทนไม่ไหว ส่วนใหญ่ใคร ถ้าเกิดใครจะเล่นยาวนะครับ ผมก็ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดจะเล่นก็ต้องซื้อตอนนี้แหละ ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปของ Luna หรือ Terra มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Luna หรือ Terra นะครับ ผมฝากสำหรับกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ากระดาน Bitget ให้ดอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่ากระดาน Bitget ก็เป็นกระดานหนึ่งที่นำเสนอการฝาก Luna หรือ Terra เนี่ยได้เยอะกว่าหลายๆกระดานนะนะครับ ในช่วงนี้ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ หรือใครจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็คือสมัครกระดาน Bitget เราก็ซื้อเหรียญ บี จี บี นะครับ ผมจะจัดแนะนำนะครับ เรื่องของการ staking Shark Fin อะไรพวกนี้ หรือฝากเอาไว้นะครับ ยาวๆหลัง halving เรามาดูกันว่ากระดาน บี จี บี ไอเหรียญ บี จี บี ของกระดาน Bitget เนี่ย เติบโตไปเท่าไหร่นะครับ โอเค เราไปรับชมอันนี้อีกเหรียญด้วยกันนะครับ นั่นคือ เอ ดี เอ หรือ Cardano ฝั่งของ เอ ดี เอ หรือ Cardano ตอนนี้นะครับ ก็มีข้อมูลจาก อารีนะครับ ก็โพสต์ใน Twitter วันที่ สี่ สิงหาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วข้อมูลของ GitHub นะครับ ว่ากิจกรรมของ Cardano เนี่ยมีการพัฒนามากกว่า Ethereum ถึง สาม เท่าด้วยกันนะครับ ก็เป็นการกล่าวแหละนะครับว่า อ่า โปรเจกต์มันมีมากกว่า แต่ราคามันก็ไม่ขยับสักทีนะนะครับ เนื่องจากมันเจออุปสรรคอะไรหลายอย่างนะครับ เรามาดูราคาของ เอ ดี เอ ด้วยกันนะครับ เขาก็บอกว่ากราฟวันอ่ะสำหรับ เอ ดี เอ ต่อ USDT ที่มาจาก TradingView ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดเก้าสาม ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ฉะนั้นตอนนี้ Cardano ก็หรือ เอ ดี เอ ก็เป็นราคาของ Altcoin ที่ลดลงต่ำกว่าแนวรับหลักถึง สาม ระดับนะครับ ฉะนั้นตอนนี้อาจมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียราคาอีกภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เอ ดี เอ ได้ลดลงต่ำกว่าระดับแนวรับที่ ศูนย์จุดสามสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสามสองหกเจ็ด ดอลลาร์นะครับ และใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของ เอ ดี เอ ก็ลดต่ำกว่าระดับแนวรับที่ ศูนย์จุดสองเก้าสองสาม ดอลลาร์นะครับ หลังจากนี้ เอ ดี เอ ก็อาจมีความเสี่ยงที่จะทำให้ราคาเนี่ยต่ำกว่านี้ อาจจะหลุดศูนย์ไปศูนย์สองตัวในระยะสั้นเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นกราฟวันเรามาดูฝั่งของ อี ที เอช นะกับ USDT ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะ Trading View ราคาของ Ethereum เขาก็น่าบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับ ถึงแม้ว่าการลดลงเนี่ยจะเริ่มวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฉะนั้นราคา Ethereum อ่ะ เขาในช่วงนั้นอ่ะที่ราคาไปไปเยอะๆนะครับ ที่ Bitcoin ไปถึง สามหมื่นสองพันแปด อ่า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ราคา Ethereum ก็ไปถึง สองพันยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็สูญเสียแนวรับด้วยนะครับ ไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันว่า Ethereum เนี่ยจะไปเท่าไหร่เนาะ นะครับ ฉะนั้นผมกลัวหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย มากเลย แต่ไม่น่าหลุดแล้วล่ะนะครับ Ethereum เป็นเหรียญใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นห่วง เอ ดี เอ มากกว่า มารับชมเหรียญทาง เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยกันดีกว่านะครับ ก็เนื่องจาก เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ตอนนี้สูญเสียมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นก็มีคนมาตอบทวิตอย่างเดลตันนะครับ มาตอบทวิตจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ รายหนึ่งนะครับ พยายามโต้ตอบกัน ขยับราคาค่อนข้างช้าของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เราก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยนะครับ ฉะนั้น ใน Twitter นะครับ ก็มีผู้ใช้อย่าง Moon Lambo นะครับ ก็ระบุว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยอาจจะมีการเติบโตในอนาคตประมาณปลายปีที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แนวโน้มเนี่ยน่าจะเชิงบวกด้วยนะครับ ทุกอย่างทุกคนก็คาดหวังนะครับว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะเกิน สิบเก้า ดอลลาร์ให้ได้นะครับ ที่เป็น all time high ของเขาอะเนาะนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่าน หนึ่ง ดอลลาร์เลยนะครับ แล้วราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ด้วยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เราก็ไม่เกินระดับที่ ศูนย์จุดแปดสี่สามสี่ นะครับ และเขาบอกว่าแนวโน้มเนี่ยจะมีการเพิ่มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมีในช่วงปลายปีนี้นะครับ ระบุโดยจอห์น อี เดลตัน วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เขาบอกว่าที่ เอ็กซ์ อาร์ พี ราคาขึ้นช้า หนึ่ง นะครับ เป็นเพราะว่าเรื่องของ อ่า แกรี่ เกนเซอร์ นะครับ ไปทำเรื่องเพิ่ม นะครับ แล้วก็สอง คือเรื่องของ ตัวของนั่นนะครับ ตัวของโปรเจกต์ตอนนี้กำลังรันเนาะ เพราะ เอ็กซ์ อาร์ พี เขากำลัง อ่า ร่วมกับ อ่า โปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่นะครับ แล้วก็วานตัวใหญ่ๆในการทำโปรเจกต์นะครับ ในโซนของยุโรปบ้าง ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นทางโซนของยุโรปกับเราก็อเมริกาด้วย รวมถึงมีการเปิดรับสมัครงานเพิ่มเนาะ คนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องกฎระเบียบในฝั่งของอเมริกานะครับ เพื่อจะขายเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงนักลงทุนสถาบันได้ ทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้ราคามัน มันติดล็อกนะครับ อยู่ตรงนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่ากฎหมายทางอเมริกาเนี่ยมีผล ด้วยนะครับกับ พันธมิตรทางยุโรปเนาะเพราะเงินถุงเงินถังเนี่ยก็จะอยู่ทางยุโรปกับอเมริกาเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าคริปโตหลายที่ไม่ว่าจะเป็น Binance แล้วก็หลายๆที่เลยพยายามที่จะเจาะไข่แดงทางยุโรปเหมือนกัน มาข่าวต่อไปของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับอันนี้มาจาก Twitter ของโมนิก้าลองนะครับวันที่สี่สิงหาคมปีสองพันยี่สิบสาม นะครับเขาก็ระบุถึง เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะ อ่า มีการโพสต์บน Twitter แล้วกัน นะครับเราก็ยอมรับนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย คือเหรียญที่สำคัญด้วยนะครับแล้วเขาอยากให้ Elon Musk เนี่ยช่วยรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับแล้วเขาก็พยายามหา อ่า content creator ดีๆที่จะนำเสนอผ่าน Twitter ประธานของ Ripple ชื่อโมนิก้าลองนะครับคนนี้ได้พิจารณาโอกาสของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับที่จะเป็นรูปแบบของการชำระเงินนะครับเว็บ สามจุดศูนย์ เดี๋ยวเราต้องตามโปรเจกต์ด้วยกันนะครับของเว็บ สามจุดศูนย์ ว่าจะมีอะไรบ้างเราก็ หาพวก อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับที่จะทำบน Twitter เพื่อจะโปรโมทคล้ายๆกับตัวของ Dogecoin ของ Elon Musk ที่เขาจ่ายให้กับ Content Creator นะครับใครที่มาพัฒนาคอนเทนต์ของ Dogecoin ให้ดีๆเขาก็จะจ่ายเงินให้เป็นรางวัลนะครับ โอเคนะครับมาชมข่าวต่อไปนะครับเนื่องจากเอลซัลวาดอร์ได้อนุมัตินะครับให้ ใบสมัครของ Spend the Bit นะครับเพื่อดำเนินการฐานะที่เป็นผู้บริการเกี่ยวกับ Bitcoin ในประเทศนะครับแล้วตัวย่อของ ของบริษัทนี้ชื่อว่า เอส ที บี นะครับก็จะมีการชำระเงินสกุลดิจิตอลที่ขับเคลื่อนโดย เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger นะครับได้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการในฐานะผู้ให้บริการ Bitcoin ในเอลซัลวาดอร์นะครับอันนี้ก็มาจากคริปโตอลินะครับผู้มีอิทธิพลของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ได้ทวิตนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาและก็แสดงความยินดีกับ เครือข่ายนะครับหรือบริษัท เอส ที บี ที่เป็นบริษัทย่อยของ เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยนะครับที่ได้รับอนุญาตที่ จะเข้ามาช่วยในการพัฒนาตัวของ Bitcoin ส่วนตัวผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับเพราะว่าทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยได้ใช้ ระบบนะครับของ Lightning Network หนึ่งจุดศูนย์ ไปนะครับตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับระบบ Lightning เนี่ย ให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้บางส่วนเสร็จแล้วมีการใช้ได้ในหลายๆประเทศนะครับ Lightning เนี่ย Network Binance ก็รับแล้วนะครับ เขาถึงได้ทำออกมาเป็น Binance Pay แล้วก็ สามารถช่วยโปรโมทชิบะทำให้ชิบะได้มาถึงราคานี้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นกับสองเหรียญคือ เอ็กซ์ อี ซี นะครับกับตัวของ ตัวของนั่นนะครับ ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยแหละนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ นะ พวกทำการ อ่า อำนวยความสะดวกในการชำระเงินพวก Bitcoin นะครับ อ่ะ เรามาดู สิ่งที่เขาโพสต์กันนะครับ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับ อย่างสุดซึ้งเกี่ยวกับเจและทีมของ Spend the Bit นะครับ สำหรับการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ Bitcoin Service Providers นะครับ ก็สร้างขึ้นตามกำหนดในมาตรฐาน ในมาตราสามนะครับ ขอโทษด้วย ของข้อบังคับกฎหมาย Bitcoin ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อกำหนด ก็ในการดำเนินการในเอลซัลวาดอร์ คริปโต นะครับ อ่า ก็ได้ อ่า อาลีนะครับ ก็เขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่า คริปโตเอลิเนี่ยเป็นคนโพสต์นะครับใน Twitter วันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรามาดูฝั่งของแซนนะครับ ดูฝั่งของแซนตอนนี้ แซนจะมีการปลดล็อกเหรียญในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ตามกำหนดเวลาก็จะเห็นโทเค็นแซนจำนวนประมาณ สามร้อยสามสิบสองจุดห้าห้า ล้านรายการ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์ ที่เผยแพร่สู่ระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ Sandbox ตกอยู่ในความเสี่ยงเนาะ ราคามันลดลงแล้วก็โดนทางคุณแกรี่เกนเซอร์เล่นด้วยนะครับ ให้เป็นเหรียญ Security ซะงั้นนะครับ คงกลัว Sandbox มากเนาะ Sandbox น่าจะทำ อะไรที่เกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยแหละ นะครับ แล้วมันไปเชื่อมกับเรื่องของ Metaverse เนาะ เพราะ Sandbox เป็น บริษัทชั้นนำนะครับ ที่ทำ Metaverse อันดับต้นๆนะครับ เราก็น่าจะมีการเชื่อมเว็บ สามจุดศูนย์ เข้ากับ Metaverse สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อเมริกากลัวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Sandbox ทั้งเงินทุนทั้งอะไรพวกนี้ดูเหมือนจะไปซบทางเอเชียมากกว่า นะครับ ในข้อมูลนะครับ อันนี้มาจาก token unlock dot app ของ Sandbox ได้รับการตั้งค่าเพิ่มอุปทานหมุนเวียนคือ สามร้อยสามสิบสองจุดห้าห้า ล้านโทเค็นนะครับ ในวันที่ สิบสี่ สิงหา และนอกเหนือ จาก สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าเจ็ด ล้านแซนนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาระหว่างกิจกรรมการปลดล็อกในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิ่งนี้ก็จะให้ ให้แซนเนี่ยเฟอร์ด้วยนะครับ อัตราสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ถึง เจ็ดร้อยห้า ล้านโทเค็นนะครับ ก็คือ แซนคงเขาเขาจะเพิ่มเหรียญนะครับ ให้มันดูเฟอร์ขึ้นนะครับ ก็น่าจะมีการปลดล็อกจาก จำนวนทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเขาก็คิดแล้วว่าอัตราการเฟ้อเนี่ยประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เห็นว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด แซนก็เติบโตนะครับ รวมถึงปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลจาก Settlement นะครับ เขาบอกอุปทานหมุนเวียนก็กำลังจะเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหานะครับ เพราะอัตราการเติบโตของเครือข่ายก็จะลดลงอย่างมาก นะครับ เพราะว่ามันโดน ทำให้เป็นเหรียญ Security นะครับ มันก็เลยที่จะเพิ่ม อุปทาน ส่วนตัวผม ข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับ ว่าทำไมแซนต้องเพิ่มอุปทาน หนึ่ง คือราคาตกต่ำ นะครับ วาฬอมมาเยอะ แล้วก็การเปิดตัวในแซนน่ะในช่วงแรกๆ เป็นวาฬฝั่งอเมริกาด้วย นะครับ แล้วแซนเนี่ยอุปทานไม่น่าจะเยอะเกินไปนะครับ ดูเหมือน ไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็คือเท่าใกล้ๆกับ Ethereum เลยนะครับ ก็ประมาณสาม อ่า ประมาณ ประมาณ สามพัน ล้านแซนนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ รวมถึงแซนเนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวของ Metaverse เป็นเว็บ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ก็น่าจะมีต้องมีการเพิ่มเหรียญขึ้นมาเนาะ มีการปลดล็อกขึ้นมาเพื่อ จะเข้าสู่ในช่วงของเว็บ สามจุดศูนย์ ก็น่าจะมีการใช้เหรียญเยอะ นะครับ ในโปรเจกต์กับเครือข่ายที่มีความสอดคล้องกับเว็บ สามจุดศูนย์ เนาะ เพราะเมื่อก่อนมันแค่ การเก็งกำไรธรรมดานะครับ รวมถึงราคาลงมาถึง ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับ หรือ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย น่าจะใช้เป็นเรื่องของ payment เนี่ยได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็คิดว่าราคาของแซนก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แล้ว ถ้าเครือข่ายมันเติบโตจริงๆเนี่ย ถ้ามันจะเอาเว็บ สามจุดศูนย์ จริงๆนะ ผมว่าคงไปได้แบบ อ่า B เป็น บี เอ็น บี หรือ Solana เดิมเลย หรือ Sol เดิมนะครับ ประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย อ่ะนะครับ ฉะนั้น ถ้าถามตอนนี้นะครับ ถามว่าต้องต้องสะสมแซนไว้ไหมนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับว่า แซนเนี่ย อาจจะต้อง อาจจะต้องสะสมไว้นานๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าการเติบโตเติบโตได้ ได้มากเลยนะสำหรับแซนเนี่ย นะ เพราะว่ามันมันเป็นเหรียญเมตาเวิร์สที่ กำลังจะถูก ไฮบริดนะครับ ที่จะเติบโตไปอีก อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ แล้วก็อีก ชั้นหนึ่งอีก layer หนึ่งนะครับ ฉะนั้น น่าถือมากนะ ราคาตอนนี้คือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ด้วย เรามาดูข้อมูลเพิ่มนะครับ มาจาก Into the Block ก็แสดงให้เห็นว่าผู้ถือแซนเนี่ยขาดทุนถึง หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ กำลังขาดทุนนะครับ แม้ราคาจะไม่เอื้ออำนวยต่อในปัจจุบัน ฉะนั้นกลุ่มนักลงทุนพวกวาฬนะครับกำลังทิ้งการถือของแซน นะครับ เพื่อ เพื่อ จะหาอีเวนต์พิเศษนะครับ เขาก็เชื่อว่า ราคาของโทเค็นอ่ะจะลดลงหลังจาก การปลดล็อกของเหรียญ Sand ด้วยนะครับ ในวัน ในประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเนาะนะครับ ฉะนั้นตอนนี้โดยเฉพาะ Sandbox อ่า Sandbox ของวาฬเนี่ย มียอดสะสมประมาณ หนึ่ง ล้านถึง สิบ ล้าน Sand นะครับ จะเริ่มขายประมาณ สิบสาม กรกฎาคม นะครับ ซึ่งตรงกับเดือนก่อน กิจกรรมที่จะมีการปลดล็อกครั้งต่อไป เนาะ นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ปาวานมียอดสะสม Sand ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่จุดสาม ล้าน นะ ณ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ แต่ปัจจุบันล็อกโทเค็นเพียง สองร้อยห้าสิบสองจุดสอง ล้านโทเค็นในกระเป๋าเงิน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาเนี่ยขาย Sand ได้ประมาณ สามสิบ ล้าน ขึ้นนะครับ ภายในเวลาไม่ถึง สาม สัปดาห์นะครับ อ่ะ มีข้อมูลเพิ่ม เพิ่มตรงนี้ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โทเค็นประมาณ สามสิบ ล้านโทเค็นเนี่ยเพิ่งถูก จำกัดโดยวาฬมีมูลค่า สิบสอง ล้านเหรียญ ฉะนั้นการไหลออกเงินทุนจำนวนมากเช่นนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าปาวาฬเนี่ยกำลังวางตำแหน่งการปลดล็อกโทเค็นเพื่อกระตุ้นให้ราคาตกต่ำอย่างมาก นะครับ เขาก็ มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดหลังที่จะมีการปลดล็อกโทเค็น Sand น่าจะทำให้ราคาเนี่ยลงไปอีกนะครับ ฉะนั้นเราเขาก็ติดตามความเคลื่อนไหว ใกล้ชิดของ Sand นะครับ ฉะนั้น Sand เนี่ยเขาบอกว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ ศูนย์จุดสี่ ถ้าปลดล็อกโทเค็นน่าจะลงไปถึง ศูนย์จุดสาม นะครับ ฉะนั้นตอนนี้การแกว่งตัวของราคาเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ ต่อโทเค็นนะครับ ในการปลดล็อกใกล้มา ฉะนั้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รายการที่มีการซื้อโทเค็น Sand จำนวนประมาณ สองจุดหก ล้านรายการนะครับ ที่ราคาเฉลี่ย ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ดอลลาร์ก็สามารถ ทำการปลดล็อกโทเค็นนะครับ เราก็ น่าจะพอที่จะมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะรักษาราคาอยู่ได้ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ หรืออาจจะไม่ ราคาของ Sand เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงไป ขั้นแบบว่า ศูนย์ สองตัวเนาะ อาจจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่การปลดล็อกโทเค็นเนี่ย อาจจะส่งผลทำให้ หลังจากการปลดล็อกเนี่ยลงไปที่ ศูนย์จุดสาม ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย รายได้ซื้อประมาณ ห้าสิบห้าจุดสอง ล้าน Sand นะครับ ที่ราคาเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ก่อนที่ Sand นะครับ จะหยุดการ ฟื้นของราคาลงนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิด Sand เนี่ยเติบโตก็อาจจะดันกำแพงได้ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ก็ได้นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก ไอ โอ เอ็ม เอ พี นะครับ ของเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ต้องดูต่อไปแหละ ว่า Sandbox เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ ถ้าประคองไม่ได้ก็อยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับ ถ้าเกิดประคับประคองตัวเองได้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แต่ผมเชื่อว่าก่อนจะมีการปลดล็อกเนี่ยจะคล้ายๆกับ โอ พี นะครับ คือราคาขึ้นไปเลย อาจจะไป ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ร่วงลงนะครับ ข้อมูลติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่า Sand จะไปได้อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ของ Sand ของ เอ็กซ์ อาร์ พี ของ Luna Classic เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะนะครับ แล้วเราก็แนะนำท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่จะสู้ด้วยกันในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับลิงก์สมัครกระดาน Bitget เราก็ลิงก์กลุ่มอย่าง Sand อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี อย่าง Luna Classic นะครับ จะทิ้งไว้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ